เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกลับมาพบกับ rockman X DiVE นะครับผม ในวันนี้ผมจะมาพูดถึง อีเวนต์ Dive Festival ครั้งที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ Raid Boss นั่นเองนะครับผม แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะไปดูกันก็คือแคปซูลนะครับผม ก็กาชานะครับ เซยอ่านว่าเซยเซหรือว่า CL นะครับ แต่ผมส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอ่านว่า CL นะครับ ก็ผมก็กดไปแล้วนะครับผมก็เกลือเรียบร้อยนะครับ rate ก็ เอาเดี๋ยวทำไม rate ไม่ขึ้น bug แล้วครับ rate ผมจำได้นะครับว่า CL เนี่ย 1% นะครับ ที่เหลือก็ 0.75 ถ้าเป็นตัว Dive Fest แต่ตัวปกติผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะมาดูกันนะครับผม <laughs> โอ้โห จะกดดู raid ไม่ให้ดูเฉย ก็จาขอบทาวเวอร์นะครับ ผมจะไม่เล่นให้ดูนะ เพราะว่า เหลือเยอะแล้วครับ จริงๆ ทั่วไปก็ยากนะครับ ก็มาถึงชั้น 50 นะครับ ก็ บอสก็เป็น Toxic Seahorse นะครับ เหมือนกันเดะ ถึง 50 นะครับผม เนี่ยรางวัลก็ตามดูได้เลยครับท้าดวลนี่ก็ ถึง 40 ชั้นนะครับผม ถ้าจำไม่ผิด เพราะผมแอบดูมาแล้ว ก็ ประมาณนี้นะครับผม ขอไปครับ ส่วน
募集があるみたいですよ。
ตรงภารกิจกิจกรรมก็เหมือนเดิมครับ ไอ้ Weapon Expansion อะไรเนี่ย แผนขยายอาวุธเนี่ยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาใหม่ ส่วน ใน Dive Fest นะครับ แน่นอนครับผมว่าพวกชิ้นส่วน S เนี่ย แล้วแต่ว่าเขาจะขายอะไรนะ แต่มันก็ลดครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าใครหาชิ้นส่วนพวกนี้อยู่ก็ผมว่าคุ้มนะ ซื้อเอาตอนเนี้ย แต่ถ้าอยากดองก็เชิญครับผม มันก็ไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่ม raid boss ดีกว่าครับ ผมเล่นไปทีนึงแล้วก็ เนี่ยสถิติผม ก็400,000ก็ไม่ค่อย ผมคิดว่ามันไปที่สุดกว่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าครับ raid boss นี่ก็คือ เนี่ย เราลุ้นกันอย่างนี้นะครับผมก็คือ เนี่ยตัวละครนะครับ ใช้แล้วใช้เลยนะครับผมพวกอาวุธก็เช่นกันตะกี้ผมใช้ Doom Blade กับ Snipe ไปนะครับ รอบนี้จะมาลอง ZX Saber แล้ว Bio นะครับ แต่ Bio ผมแค่ 3 ดาวนะครับ กับ Black Zero ถ้างั้นก็รอช้าครับผมไปกันเลยครับผม จอยผมชอบหลุด ขออภัยนะครับ พอดี เทคนิคไม่ค่อยดีครับ ช่วงนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรทำไม สายต่อจอยมันไม่ค่อยดีเลยครับ ว่าจะซื้อใหม่ละ หรือมันก็ซื้อไอ้ที่มันเป็น wireless ไปเลยนะ ขออภัยจริงๆครับ เนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับผมตอนเล่นเฟอร์ลัมเนี่ยครับผม บอสก็เป็นซิกม่าครับร่างหมาป่าครับ จาก X1 ครับ เราทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากทำ damage ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ จุดอ่อนก็อยู่ที่หัวมันนะผมแน่นอนครับเหมือนเกมจริงเลยนะครับผม ไปซับมาหน่อยเอาเฮ้ยเดี๋ยว ผมลืมตั้งชิปมานะ ชิปนี่น่าจะเอา กิ้งก่าเอามาไม่คุ้มอ่ะเพราะว่า มันสร้าง damage ไม่ค่อยได้นะครับผม น่าจะเอาคูวังเกอร์มา ไม่เป็นไรครับลองไปก่อน ยิงรัวโดนบัสเตอร์ไกอาเป็นไงล่ะ ไบโอบัสเตอร์จริงคือบัสเตอร์ไกอาของภาค 5 นะครับผม X5 นี่เป็นไงเจ็บไหมเจ้า แต่เราก็พยายามทำแต้มไปเรื่อยนะครับ มันเป็น เราเป็นซีโร่เดี๋ยวลองฟันหน่อย ฟันไม่เข้าครับผม มันเบาเบา เฮ้ไลโคเซนหน่อยได้ทีละ 2,600 หลอยเอา ไม่เลวไลโคเซนหน่อยอีกรอบนึง ขอฟันหน่อยเถอะ ซิกม่า นี่แน่เป็นไง โดนไอ้ไลโคเซนรอบนี้ 3,000 เลยนะ มันแรงๆแปลกๆวะ หรือมันไม่นิ่ง เอาไม่โดนไลโคเซนไม่โดน เอ้ยมันโกรธแล้วมันทุบ เอากำปั้นทุบพื้น อ๋อ คะแนนไม่ค่อยดีได้เลยเอาพ่นไฟ เผาเหรอ เผาข้าไม่เข้าหรอก นี่เป็นไงโดนแทงหัวเลย แขนไหมเจ้า เอาเผา แทงหน่อยแทงหน่อย เดี๋ยวจบแล้วโอ้โห ได้แค่170,000นะ179,000เทียบกับเฟอร์ลัมนี่ ห่างกันเลยครับเพราะว่าเฟอร์ลัมมันเปิดโล่ได้ แม็กซี่โล่ไม่ได้นะครับผม ใช้แล้วตายเลย ไม่รู้ว่าเขาประมวลค่า rank ยังไงนะแต่ ผมก็เล่นเมื่อกี้ก็ S rank เหมือน170,000ก็ S โอเคครับผมคือเนี่ย อธิบายคร่าวๆก่อนครับว่ากิจกรรมนี้ครับมันจะมีรางวัลนะครับ ผลงานเนี่ย รับได้เต็มที่ก็คือ 1.6 ล้านนะครับ เนี่ยดูเอาเลยว่าประมาณนี้ครับผม ทรราชสีชาติเหรอ นี่ก็คือบอสต้องตายก่อนมั้งผมไม่มั่นใจนะ เนี่ยก็600,000นะครับตอนนี้ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จาขอบผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ คือมันเดี๋ยวมันจะนานเกินไป น่าเบื่อนะครับ แล้วนี่ครับผมสิ่งที่สำคัญนะครับ Hunter Token อย่าลืมมาเก็บกันนะครับทุกวันนะครับผมเหมือนเดิม ผมแนะนำว่าอย่าเอาไปแลกพวกนี้นะ ก็หมุนๆเอาเผื่อเราได้ เฮ้ยเพชร300อะไรเงี้ยครับ คุ้มอยู่นะ แต่ว่าดวงไม่ค่อยมีหรอกผมอะ แล้วก็จาขอบนะ ถึง50แล้วครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ถึงนะ โอเคครับผม raid บอสนะครับก็คือซิกม่านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ส่วน นี่ครับจาขอบพูดไปแล้วมาพูดถึงท้าดวลบอสกันบ้างบอสใหม่ยังไม่มานะ ล่าสุดก็คือสไปเดอร์นะครับผม แมงมุมเวล95นะครับ challenge นะครับ challenge บอสก็ โอเคครับผมแล้วด็อกเตอร์ไลท์แลบอะไรพวกนี้ก็จบลงไปลงเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะผม แล้วก็ไอกิจกรรมอะ raid บอสนะครับ ลืมบอกว่า เนี่ยเล่นได้5ครั้งต่อวันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดซื้อเพชรเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ โอเคครับผม ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ